แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ หลังจากที่คลังประกาศเลื่อนผลการตรวจสอบคุณสมบัติผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบที่สอง ออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะคะ ฉะนั้นช่วงที่รออยู่เรามาอัปเดตกับ สาม ขั้นตอนตรวจสอบคุณสมบัติรอบสอง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนกันนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมตัวนะประกาศปุ๊บ เราสามารถเลือกตรวจสอบคุณสมบัติของเราได้ ทั้ง สาม ขั้นตอนว่าจะเลือกแบบไหนนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะล่าสุดนายพรชัยธีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังโฆษกกระทรวงการคลังระบุว่ากระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการประมวลผลที่ได้รับจากหน่วยงานตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนรวมทั้งสิ้น สี่สิบสี่จุดห้าหนึ่ง ล้านคนนะคะ โดยสามารถตรวจสอบสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่ได้ สาม ช่องทางดังนี้ หนึ่ง ผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติได้ด้วยตนเองผ่านทางเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และ welfare ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สอง ผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง เจ็ด หน่วยงานนะคะ ซึ่งก็จะมีธนาคารออมสิน ธกส กรุงไทย สำนักงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร ศาลาว่าการเมืองพัทยานะคะ สาม โทรศัพท์สอบถามได้ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งก็ได้แก่สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง และ call center โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะสำหรับผู้ลงทะเบียนที่ตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการลงทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วพบว่า ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการ ลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า ผู้ลงทะเบียนสามารถยื่นเรื่องอุทธรณ์ได้ตามช่องทาง และวันที่กระทรวงการคลังจะประกาศให้ทราบอีกครั้งนะคะ ทั้งนี้ประชาชนสามารถติดตามข่าวสารหรือความคืบหน้าต่างๆเกี่ยวกับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ welfare ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ง่ายๆกับ สาม ช่องทางเช็คสิทธิ์นะคะ ตรวจสอบสิทธิ์ว่าผ่านหรือไม่ผ่าน